ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาเปลี่ยน แบตเตอรี่ของอ่านี่นะฮะเป็นเป็นรีโมทเข้าประตูพวกคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับ แบบนี้จะมีแบตเตอรี่สองก้อนข้างในนะครับวิธีเปิดก็คือง่ายๆนะครับ เนี่ย เหมือนเพื่อนหลายท่านที่แบบ อยากเปลี่ยนเองแต่ว่างัดไม่ได้งัดงัดไม่ดีเดี๋ยวแตกเดี๋ยวพังได้นะครับต้องมีวิธีเปิดนะครับ เห็นลูกศรไหมครับด้านหลังนี่ครับลูกศรนี้นะครับ เราจะต้องดันกลับไปอีกทางหนึ่งครับลูกศรนี้คือลูกศรปิดนะครับ ถ้าเวลาเราเปิดเราต้องดันไปอีกทางหนึ่งนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นะฮะ ดันเนี่ยมันจะมีขอบนะครับ ขอบล็อกอยู่ถ้าเราถ้าเราถ้าเราดันไม่ไม่ ไม่ถูกถูกด้านมันจะติดนะครับนี่ฮะออกแล้วครับ แค่นี้เองครับเพื่อน นะฮะ เอาอีกทีนะครับ ทีนะครับ จะให้ดีเพเยอะปากขึ้นมานิดนึงครับต้องจะให้ดีต้องต้องแบบ ต้องดันขึ้นนิดนึงครับดึงดันขึ้นดันขึ้นนิดนึงแล้วก็ดันนะฮะดันแงะขึ้นนิดนึงแล้วก็ดันนะครับจะจะหลุดง่ายกว่า เพื่อน เนี้ยต้องดันแงะแงะขึ้นนิดนึงแล้วก็แล้วก็ดันไปทางย้อนศรนะครับต้องดันย้อนศรออกมานะครับผมเห็นฐานอย่างเงี้ย จะเป็นใช้ถ่านเบอร์ แล้วก็นี้เราก็จะแกะออกมาก่อนนะครับค่อยค่อยเปลี่ยนนะครับจะมีล็อกถ่านอยู่นะครับตรงแงะขึ้นนะครับอันนี้ก็หลุดมานะครับ ปึ๊บดันไปอีกด้านหนึ่งนะครับแค่นี้ ใช้ถ่านเบอร์สองศูนย์สามสองนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ถ่านสามโวลต์สองก้อนนะครับ นะครับได้ถ่านใหม่มาแล้วนะครับถ่านใหม่ก็คือ ดันเข้าไปเลยนะครับขั้วบวกด้านบนนะครับ ขั้วบวกก็คือเนี่ยมีสัญลักษณ์ตัวบวกด้านบนนะครับอันนี้ด้านล่างจะไม่มีไม่มีสัญลักษณ์นะครับจะเป็นขั้วลบ วางเข้าไปดันเข้าไปแค่นี้ครับ อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆเลยนะครับ ครับเวลาใส่นะครับใส่เพื่อนๆตัวใส่วางลงตรงนี้นะครับวางลงเขี้ยวให้อยู่ให้อยู่ขอบด้านในก่อนนะครับ จะมีเขี้ยวแล้วอยู่ขอบครับให้ให้สอดเข้าไปใต้นี้แล้วก็วางนะครับ ครับอันนี้ก็ล็อกมันจะล็อกอยู่นะครับมันจะมีมีการล็อกอยู่ถ้าเราวางไว้เฉยจะไม่ล็อกนะครับจะหล่นนะฮะนี่ฮะไม่หล่นนะครับถ้าเราโดนเข้าล็อกแล้วมันจะไม่หล่นนะครับเวลาใส่ใส่ผิดจะแตกได้นะครับ เวลาใส่ก็คือนี่ฮะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เข้าล็อกแล้วแล้วเราก็จะปิดฝานี้นะครับ ปิดฝาก็วางไปวางไปตรงๆครับให้แน่นๆให้ขอบ ชิดนะครับขอบชิดแล้วก็ดันเข้าไปดันขึ้นเข้าไปเลยฮะดันตามลูกศรนะครับ เจ็บแค่นี้ครับผมเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เท่านี้ก็เปลี่ยนได้แล้วครับ เห็นที่ตัวสแกนเข้าคอนโดนะครับ เปิดประตู ครับผม แค่นี้ครับเพื่อนๆอาจจะจะอยากลองทดลองเปลี่ยนเองนะฮะแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ